มีหน้าไปไม่ใช่กันเนาะ
ครับ วันนี้มีลิ้นวัว ลิ้นวัวอบโอ่งนะครับ นี่ดูครับ ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวอีกสักสามสิบนาทีมาดูกันนะครับ นี่ก็หลังผ่านมาสามสิบนาทีนะครับ
ส่องไฟเห็นมันไหม
ดูครับ อื้อหือ
เห็นไหม
เห็นอยู่พี่เห็นอยู่ นี่ครับ ได้แล้วครับได้แล้วแบบนี้ได้แล้ว ดูครับ อือหือรอขึ้นเขียงอย่างเดียวครับมันเนี่ยแขวอบโอ่งครับอบโอ่งวันนี้
วัดเอาเคียงปัดดีๆลูก
ไปครับจัดไป
อย่าเอาไป
อันนี้ก็มาขึ้นเขียงแล้วนะครับ
หาตอม
ฮะ
ต้องจะถอดเสียวะ
ถามคนดูดิ อืม
โอ
โอ้โหย้
ยอบโอ่งจริง
ดูดูสีครับ ลิ้นวัวอบอบโอ่งนะครับ อืมกรอบมากเลยครับ ดูฟังเสียงนะ
งอกรุ่นไหนดีแบบนี้
อืม จัดไปคำเอฟเลย นี่ครับ ทีมงานครับ เยอะครับ นี่พี่ปิงครับ พี่ปิงกินยั่วเสียบนัดครับ เต้นคำเข้าใหญ่ครับอันนี้พี่บิ๊กนะครับ พี่บิ๊กหูโต พี่ออฟเมียเขาครับ
เออ
ดีเลยครับฉายาเยอะครับ
อ่าลืมไม่ได้ครับหวังจีเจ้าครับ
นึกไม่ได้ หวังจี้เจ้าอะไรนี่ก็หวังจี้เจ้านะครับ นี่ใครครับ
เจ้าเยอะหวัง
นี่ปิงเรื่องเรา
เลี้ยงเราครับ
พี่ปิง
ปิงเรื่องเรา
ปิงเรื่องเรา
จริงเลี้ยงเรา
อืมธรรมดาครับ
ปีบางปีเจ้าปิงเรื่องเรา
โอ้โหยคำโอ
โม่รักเป่าพิมพ์เอาไว้ก่อน
อืมคำโอเอฟครับคำโอเอฟนะครับเบิงเบิงเบิงผู้ฮอนครับฮอนเขียบว่าฮอนอืม
นี่ครับผม ก่อนกินนะครับผม เติมน้ำอมฤตก่อนครับผม
บ่ถึกเบียดหรอกเนาะ
อุ้ยอ้วนเลยแม่แม่แม่ต้องมันได้นะ
เอาเอาพี่ตีก่อนครับ
นี่ละนี่ละ
เอาพี่ปิงพี่ปิง
ปลายลิ้นนะ
พี่จับพี่จับไปเลยพี่จับไปเลยจับไปเลยตาเลย
พี่ปิงครับ
ปลายลิ้นเลยนะ
เอาเลยเอาเอาเลย
มาคุยโชว์เลยคุยเชียร์
ปลายลิ้นวัวเลยนะครับ
ปลายลิ้นวัวนะครับคำคำเอฟเลยนะครับ อือหือเสียงกรอบครับดูฟังเสียงครับ
อืม
เคี้ยวไปเคี้ยวมาฟันหักได้ไหม
อืม
นี่ครับพี่ชายแท้ๆผมครับ นี่
พี่ปิง
เติ้ลจัดคำเอฟโอ้โหนี่นี่
เอาลองกินดู
ไข่ปิงวะ
นี่ เอาพี่ปิง
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เอาพี่ปิงเอาก่อนเลยครับพี่ปิงก่อนเลยครับ
เอาแล้วพี่ลองให้ให้แล้วเขาเอาไว้ตรงนี้นะ
พี่ปิงกินยั่วนะครับ
นี่มันต้อง มันต้องชิ้นแบบนี้นะครับ นี่
อืมดีดีดี
ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ
สุดยอด
อย่างนี้เลยครับเนี่ย
ดูนะพี่ อือหือ
อืม
นุ่มแล้วพี่
ยอดครับไม่ต้องห่วงครับ
ทำขายไหมผมได้ทำขายไหม
อืม
ได้เลยได้เลย
เออทำขายได้ครับ
ขีดละห้าร้อยครับ ผมจะทำขายอยู่ครับ
อืมขีดห้าร้อย
ครับผม
โอ้โห
สุดยอดนะ
เกินเกิน ต่อไปเชียบนัดครับ อ่าเอาอะไรฮะเอากินสักคำน้อย เอาเอาคำหนึ่ง
ว่ามันเหนียวมันไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวหรอกพี่ผมผมว่าไม่เหนียว
ครับผม
อบโอ่งไม่เหนียวอะผม นี่
ไม่เห็นหน้ามันนะ
เห็นไหม
ถ้าต้มนี่ถ้าต้มนี่จะนานกว่านี้อีก
โอเคเหรอ
อ่าเอาซัดไปเลยครับซัดเลยครับซัดเลย
คำยังไงครับผม ใส่โลด
คำเอฟ คำเอฟครับคำเอฟอือหือโอ้โอ้ทายำ
ถ้าไปย่างขายมันได้กำไรอยู่ถ้าจะทำ
ปาด กินแต่เสียบครับเนาะ
ทำเป็นขีดเป็นสามชิ้นได้ครับ
โอ้เนี่ยบิ๊กครับ
ได้
ครับเอาพี่บิ๊กกินโชว์สักหน่อยครับ
อร่อยเลย
พี่บิ๊กกินแซ่บครับเขินกล้องนิดหน่อยนะออกกล้องครั้งแรกครับ อื้อหือครับ ต่อไปครับพี่ออฟนะครับ พี่ออฟเมียเขาครับ
อืม
อ่าพี่จัดไปครับสักคำนี้
ไม่ใช่เมียเขานี่ผัวเขาด้วย
นี่ครับ อื้อหื
ไม่เมียเขาถูกแล้วไปขโมยเมียเข้ามา
อพี่ออฟกินแซ่บครับ เอาไทเติ้ลครับ
คำนี้ครับคำนี้
เติ้ลเติ้ลคำใหญ่นะครับ สองตอนไปเลย สองตอนนั้น
อืม
โอ้เด็ดเด็ดเด็ด
อืม กิน
ใช้ได้ใช้ได้
ตรงมุมหาเสียงอะนี่มาเอ้ยอืมว้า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 มีคนรอปะเนี่ยเดี๋ยวคนด่า
ให้เห็นรถบ่ว่าดอกโดนแบนแล้วกูว่าปิดสปอนเซอร์ไว้
อืม ว่า
ปิดอันนี้ไว้
อืมพักปิดไปคนมาว่าเลยอือหือเด็ดจริงครับ
อืม
ถ่ายทั้งคุณถ่ายทั้งคุณ
อืม
อร่อยครับ
เออเอา
สุดยอด
เด็ดจริงครับ
เลย
ลอยเลย
อืมครับมากินกันครับมากินคาวงครับ
งอนนะครับโอ้มากินมากิน
กินครับ อืม
เนี่ย
อือหือ
ต้องเพิ่มยาวิเศษก่อน
กรึบๆเลยครับ อือหือ
ฟอนมาไหม
จิ้มแจ่วครับ
บ้า
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยครับ หมักแค่เกลือ ไม่ต้องอะไรมากมายครับอืมครับจิ้มสักหน่อยเอานี่ครับ
ครับ
อือหือ
ครับ มองกันแล้วเนี่ย
พี่ปิงจะโชว์อีกสักคำหน่อย
ฮอตไหม
นี่เลยเอาอีกเหรอ
ไม่เอาอีกสักคำนะครับพี่
กดกดละกดละกดละ
อ๋อโอเคครับ
อืม
ประกาศ
คำเอฟเลยครับคำเอฟเลย
เออ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ผมกินไม่เหมือน
คุยชวนพี่
กินไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องครับ
อืม
แบบนี้เลยครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่ นี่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 นะครับ
อือหื
อืม
เบิ่งทรงแล้วน้ำจิ้มผมพอ
นี่ครับยอดครับ
สุดยอดครับ
ใช้พริกด้วยใช้พริกนะครับ
เอ้ย มามาครับมากินกันเด้อหาเขาวหาปลามากินด้วยกันครับรอบนี้มันยังมาคืนโอ้ยเฮียไหนที่เรา
มีแต่เสือหิวครับตอนนี้
อืมวันนี้พี่ตีก็ไปเก็บผักในสวนอยู่ครับ
กินเสร็จแล้วตบท้ายด้วยวิสกี้ขาวแล้วผม
นี่แค่ เม็ดกี้ขาวครับ นี่ครับสุดยอดครับ
เรียบ
อีสานมันห้องครับ ของแสบอีสานมันห้องครับ
ขณะนี้เวลา
อือหือ
แซ่บครับ
ครับพี่เอาเบิดก้อนพี่ตีได้นะอร่อยจริงครับ อืมเอาพี่ออฟโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเมียเขาตามหานะ
นะครับ ชิ้นใหญ่เลยครับ
อืมคุยน้ำพริกครับ อืมเอาจัดครับ
อืม อร่อย
เอาอร่อยเชฟนัทครับเชฟนัท
ผม
เห็นปะ
จำค่อยๆ
นี่จับค่อยๆดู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 โอ้ยทากินแล้วแต่เสียบคักเนาะเจ้านี่
ผมเรากิน อืม อืม
โอ้พี่ปิงมาอีกแล้วครับ ดูดูดูชิ้นนี้โคตรสวยอะ
ทีมงานกินจนจบครับ
ครับผม
ลงมือหันมือหันให้เบิ่ง
นี่นะครับ เอาชีวิตรอดในวงเล่าครับ <laughs> ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดในวงเล่านะ ดูสีครับ อือหือเอาเอาเอาเกินเกิน
คนละบิ๊กให้เรา
เฮ้ย พี่ปิงอีกแล้วครับหมาคำเอฟครับ ถือตรงชื่อให้เราเนี่ย
นี่นะครับนะ
ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นนะ
ซัดอีกทีครับน้ำจิ้มครับ
อืมโอเคครับ อืมคำเอฟครับ รอบนี้ จัดไปอยังเสียเวลาครับ
นี่ใหญ่เลยครับ
น้ำจิ้มพริกป่นนะครับจิ้มเจียวบ้านเรา
ใหญ่เลยครับ
ไปซื้อมาอีกไปตำมึงเตะรถกันไป
โอ้ยปื๊ดพี่ปิงกินยั่วครับ เอาฮอนฮอน
ร้อนก็ร้อนครับ
ซื้อหมูมาย่างครับเดี๋ยววะ
อืม
มันจะมีตรงไหนขายล่ะ
มา ไปพ้นเด้ง่ายอย่างโทรหาเราก็เรื่อง
โทรถามดิ
อืม
เป็นไงพี่
รถตีซื้อหมูมาย่างไป
ยอด
ยำขาดปะง้อวันนี้เนาะ
ไอ้เจ๊ ซื้อหมูมาย่างไป ซื้อใส่หรอ โอ้ยไปละพ้นเนี่ยง่ายอย่างเดี๋ยวผมทักถามเรากัน
ทำยังไงเลยเนี่ย
โทรเลยโทรเลยเดี๋ยวให้บอกให้
นี่เบิ้งโอ้ยดูเสียงเข้าครับ โทษที
เจ๊เจ๊
พี่ตีพี่ตี
ตกใจวะ
เอาสักคำนะ
โทรเลยได้
กินให้น้องดูหน่อย
มีหมูปะครับ หมูย่างนะครับวางเดี๋ยว
นะครับ นี่ครับพี่ตีครับ พี่ชายผมเองนะ พี่ตีกินยั่วครับ อืม เอากินแล้วเหรอ
ถ่ายไม่ทันนะครับ
เอาผักครับโอ้โหผักมาแล้วผักมาแล้ว
หอมๆจากสวนครับ
มาที่หลังครับผัก
เอาเชียงนัดร้องรู้เนี่ย
อือหือ อือหืออือหือ
นี่ก็ เดี๋ยวกันเชียร์ กัน
Very good
เอาให้ผมเหรอ
นุ่น
อ๋อ กินพร้อมกันนะนัดเอานัดเอาก่อนเลยก็ได้
คุยโลด นี่
บ่มีอย่างจะย่างเลยไหม
อ้าว โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยตัดลิ้นเลยนั่นน่ะตัดลิ้นเลยนั่นน่ะ
อร่อยไหมครับ
นี่ครับ นี่เป็นปลายลิ้นนะครับ อือหือ
ได้ไหมอืมคือผักนี่
อืม
ที่เราได้ยินตรงรู้แล้วตอมคือแต่
อืม
ตอม
หืม
ไอ้ที่อืม
มีบ่ล่ะ
นี่งั้นอยู่
บอกคือได้ซื้อโลหนึ่งแถมสองโลมัน
นี่นะครับ
อืม
พอเทิร์นให้ฟรีซะ
การกินถั่วนะครับ การกินถั่วเขากินกันยังไงนะครับ เขากินกันแบบนี้ครับ
โอ้โหผมเพิ่งเคยเห็นนะพี่ แบบเนี้ย
แก้มบุรพายังไงกันนะ
โอ้
อืม
ต่อด้วยลิ้นครับ นี่ครับ
นี่ครับ ลิ้นวัวนะครับ
เอาแบบนี้นะครับ
มีปะ
กินธรรมดาไม่เป็นครับ แบบนี้ครับ
ธรรมดาโลกไม่จ
อื้อหือเอาชีวิตรอดในวงเล่าครับ
นี่อันนี้
ผักครับผักมาต้องสวนครับพี่ตีกินผักคำเอฟให้โชว์หน่อยดิคำใหญ่อะ
ไม่เป็นไร
ผักอะไรกรอบๆมันกินโชว์หน่อยดิ
กาดครับ
ไก่ครับ
กาดสดๆเลยนะ
เรียกประกาศเหรอเอาเอา
กาด
หินคำเอาเอาน้ำจิ้มมาครับ อืม
กาดหินโอ้ตัดรถ
อืม
นะ
อือหือกรอบครับ
ต้องใส่ลองไว้นั่น
อืม
ไว้นี่เลยพี่
เขียงอืม
ข้าเขียงเลยกินข้าเขียงเลยเอาเอาเอาฝั่งนั้นกินมากหน่อยอืม
ตอม
นะ
ให้น้ำจิ้มอีกไปโอ้พอแล้วครับนี่
ขออนุญาตไปทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ นี่ครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับอย่างกรอบครับ นี่เชฟนัดทำครับ อือหือจัดไป อยู่ใกล้ๆครับผมอืมภาพอ่านไม่ชัดนะครับ เพราะถ่ายตอนกลางคืนอืมกลิ่นโคตรหอมเลย กรอบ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 มากกรอบมาก
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อือหืออืม What
เอาเลยครับ ชัด
อืม
เอาแม่งตอนนี้นะครับ
อืม จะปิดคลิปแล้วอ่ะ
กัดแม่งเลย
ครับ ตอนนี้ยายช่วยตอนนี้นัดเพื่อนมันสื่นเนี่ยเออจัดไปแล้วกินก่อน จะได้ปิดคลิปคนละตอนนี้ คนละตอนนี้เพื่อน อืมถึกด่าเด้อ
ขอย่างมาให้แล้วรถนี่ไหม
อุ้ย อุ้ยกูเสียไปแล้ว
เอาไปย่างเอาไปย่างให้เบียร์เอาไปย่างอีก ไม่ย่างอีก
อืม
ได้จริงไม่ร้อยหกสิบบาทเด้อเป็นไข่ร้อยเดียวเลย
อืม
พี่น้องย่างมาแล้วเนาะ
อุ่นนี่เลย
เอาลวดมา
เอออุ่นหนูเพราะ
ผมบอกว่าผมไม่มีเงิน
เออ ต้นฮันเนี่ยอยากตอนนี้จะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวจะพากินบอกกันน้ำมียังได้บ่เนาะเนี่ยตอนเนี้ย
กินกันกินกัน
มีเงินทองเป็นแสนเป็นล้าน
ก็เลยบอกหันไหนกันเอาได้ก็กินไม่ฉุกไม่รอกันเลยครับ ดู
ใหญ่โต
ดูเสียงเคี้ยวครับ อือหือ
ล้วงข้างไหนปะ
โอ้ มันได้แล้วได้แล้วปาด
ให้แม่กิน
ดู
เสียน้ำแข็ง
คำอุบเลยอะ
กินไม่หมดว่าเอาไว้ให้พ่อกับแม่ไว้กิน
อือหือ อือหือ
เอาชิ้นหนาลงข้างล่างเลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวชิ้นบางลงข้างล่าง
ร้อนครับร้อนร้อนเนี่ย
สุดยอดครับ
ปิดคลิปครับ
เอาพี่ปิงบอกสูตรหน่อยครับ
โอ้สูตรผมสุดยอดเลยเดี๋ยวล่ะสวยเกียร์กูเสียล่ะ
รู้เผื่อเอาให้พี่ปิงนะพี่อ่ะงับสูตรพี่ปิง
ครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ สิ่งที่เราจะใส่ก็คือ มีแค่เกลือ สูตรเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มครับ
วิธีหมัก ครับผม
เราอยู่ที่น้ำจิ้มอย่างเดียว
ใช่ครับ อืม
หมักแบบบ้านๆ
อืมครับ คุณชายครับ อ้าวผมถามไม่คำครับ อือหือ
ความนุ่มนวล
อร่อยจริง
ไงตี
เอาจะปิดคลิปแล้วตีทำยังไงเนี่ย
สึกไปลิ้นนี้ได้กู
อือหือ
อืม อ้าวอืมรอบสุดท้ายขึ้นนุ่มดีใช่ไหม
อืมอ้าวมันนี้มาจุบไปหลังกล้อง
ไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้าไม่ไลค์เนี่ยครับผมฟาดหน้าเลย
อืม
แล้วเจอกัน Good night.